สวัสดีค่ะเจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะ ก็ มาทำอาหารเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะทำอะไรที่เป็นแบบว่าของโปรดแล้วกันนะคะ อันดับแรกก็เป็นของโปรดของสามีนะคะ ก็จะเป็นทำ เนี่ยหลับส้มนะเจ้าแรงนี่นะเจ้าแล้วก็แหมอันหนึ่งปีพิมมักยำหมูยอเนาะพิมก็จะเนี่ยยำหมูยอก็ยำหมูยอก็จะมีหมูยอ พริกตามพริกตุ๊บเหี่ยต้นหอมผักชีมะเขือเทศ หอมขาวเนาะแล้วก็มะนาวเหี่ยเจ้า แล้วก็ตรงนี้พี่พิมพ์ก็ มี น้ำเชื่อมนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เยอะไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็เขาก็มีวุ้นเส้นอยู่นี่โตยเนาะนี่ แจ่น้ำเวลาวันนี้ยำหมูยอเขาจะใส่วุ้นเส้นน้อยหนึ่งต่อไปมาในเรื่องของ แป๊บหนึ่งนะ มาแล้วตะเกียบมือไปแตะพริกมาค่ะ เดี๋ยวมันจะร้อน นี่ก็เป็นหมูสับต้นหอมผักชี แล้วก็หอมแดงพริกลาบนะเจ้าของอำเภอดอกคำใต้นอกจากวัดพะเยาแล้วก็กระเทียมเจียวเป็นแบบสำเร็จเนาะง่ายๆบัญญา แล้ววันนี้เราก็ได้วอล์กใหม่มาตัวเจ้าใหญ่ก็ ใหญ่สุดชีวิต เดี๋ยวเจอกันค่ะ ต่อไปเราก็ลวกหมูยอไว้เลยนะคะ ช่วงที่แบบว่าเผื่อสามีกลับมาเราจะได้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำการลวกหมูยอนะคะ ต่อไปวุ้นเส้นเราก็ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่พิมพ์ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็แยกไว้ต่างหากนะคะกรรไกรนี้นะคะกรรไกรทำกับข้าวไม่ใช่กรรไกรตัดขนหมานะคะ ก็พูดถึงนะคะตะกี้มันเด้งขึ้นมาอีกค่ะไม่ใช่เด้งค่ะอีสัตว์นรกคนนั้นนะคะมันลงมาอีกแล้วค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าก็มันเด้งไปหน้าเพจมันง่ายๆค่ะมันเด้งมึงก็ไม่ต้องดูอย่างกูใครไม่ชอบกูไม่ชอบใครกูไม่ชอบดูของใครมันเด้งขึ้นมาคนอื่นไปกดไลค์กูก็ไม่ดูแค่นั้นจบถึงมันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยค่ะเด้งแล้วก็กดดูเขาเรียกว่าเสือกแล้วก็อยากสอดรู้สอดเห็นค่ะอีควายอีเหี้ยนี่ขอด่าทีนึงนะคะวันนี้นานๆทีค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็รอน้ำมันเดือดนะคะ เราก็จะใส่อันนี้นะคะลงไป วันนี้เราใช้พริกลาบแบบว่าเต็ม steam นะคะเราเน้นแซ่บนะคะที่จริงเขาจะเอาพริกลาบอันนี้เจ้าพริกลาบส้มนี่แหละเจ้าเอาไปมักขยำก็หมูเนาะหมูไปจะใส่เลือดลงไปน้อยหนึ่งก็ซับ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  เสร็จแล้วก็พวกเครื่องในเปิ่นก็จะไปทำการค่ะในห้องมันก็ทำการ หมักเกลือเอาไปลวกอะไรให้เสร็จนะคะ แล้วก็ทีนี้เสร็จเอาไปทอดอะไรก็ได้ค่ะ ทีนั้นเสร็จมาเสร็จก็ใกล้จะสุกเราก็ใส่ลงไปนะคะ ค่ะ แต่วันนี้เราจะทำวิธีลัดนะคะ ตลอดนะคะไม่ใช่วันนี้นะคะตลอด ค่ะ มาดูค่ะกระทะใหม่เป็นยังไงนะคะ ทาฟลอนนะคะวันนี้ในกระทะอันนี้นะคะ กระทะอันแสนแพง ค่ะพริกลาบก็หาได้จากนะคะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโอท็อปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะ ตอนนี้จีจี้ก็แบกเครื่องพริกแกงของแม่น้อยมาสุดฤทธิ์ค่ะนางเดินทางวันนี้ กระทะนี้เลิศอยู่ค่ะโหวตค่ะ ไม่เสียดายเงินที่ซื้อไป โอเคค่ะขอตัวไปผัดแป๊บหนึ่ง พี่ก็จะใส่น้ำปลานิดนึงนะคะตรงนี้ ความรู้สึกต้องการแซ่บค่ะ หมดจบ ต่อไปนิดนึงนะคะ เราชอบผัดกระทะนี้นะโซฟา ราคาก็ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 ค่ะ อันนี้ลดแล้วนะ ราคาเต็มมันก็แพงอยู่ พลอนกับพลอนกับพลอน ผมร่อนมันก่อนรำ <laughs> สรุปใช่ไหมคุณชอบคุณก็ดูคุณไม่ชอบคุณก็ไปไกลๆมันจะเด้งมันจะเหี้ยมันจะหาอะไรก็ไม่ต้องดูแค่นั้นจบรู้เรื่องโอเคนะคะเคลียร์กันต่อไปนะคะแล้วก็ช่วงที่เราผัด ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะบางคนก็ชอบเยอะชอบน้อยแล้วแต่นะคะ แล้วก็ผัดไปในนี้เลยค่ะของสูตรพี่วิมนะ กระทะนี้โหวต 100% ค่ะ เข้าใจนะขอเปลี่ยนเรื่องก่อน มันมีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียดนะคะแต่ถ้าเราไม่เกลียดเราไม่ชอบดูเขาเราไม่อะไรเราคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแค่นั้นจบเข้าใจไหมพูดภาษาคนแล้วยังมาคอมเมนต์มาอะไรอีกเสร็จก็ เป็นโรคจิตแล้วแหละบล็อกไปกี่ครั้งก็ยังเข้ามาได้เก่งสุดชีวิตนะ ตัวนี้คุ้นๆนะ ค่ะต่อไปนะคะก็ใส่นี่ค่ะต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงนะคะ พี่พิมใช้ไฟอ่อนๆนะคะตอนนี้ ได้กระเป๋าคล้องแขนมา2กระเป๋าตังมา2วันนี้สวยมาก ลายซีเป็นขอบสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูเดี๋ยวเอามาให้ดูจ้ะ นี่ค่ะเป็นคล้องแขนอันนี้นะคะอันนี้ใส่ iPhone 6 ได้นะคะ 5S ได้นะคะแต่ใส่ 6 Plus ใส่โน้ตไม่ได้นะคะแบบคล้องแขนนะคะได้มา2ใบ นี่ค่ะซิปก็จะเป็นอย่างนี้ข้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ card ได้1 2 card นะคะเห็นไหมอย่างเงี้ยค่ะน่ารักน่ารักใครที่ซื้อกระเป๋าอย่างนี้ไปแล้วนะคะที่ลายนี้นะคะไปซื้ออย่างนี้เอานี้ไปใส่ข้างในไว้ก็ได้นะคะ หรือถ้าอยากได้เป็นแบบกระเป๋าตังค์เต็มรูปแบบก็ แนะนำเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะนี้ได้มา2ใบเหมือนกันค่ะแอบขายของไปในตัวใส่ card ได้1 2 3 4 4อันด้านนี้นะคะแล้วก็จะเป็นช่องใส่เงิน อันนี้ก็เป็นใส่ ใบขับขี่อะไรต่างๆนานาเห็นไหม สวยค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็ใส่ได้อีก1 2 3อีก6คาใส่หลงใส่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่องแหนบต่างๆนะคะ สนใจด่วนค่ะ มีจำนวนจำกัด ต่อไปนะคะหนีหนีวิกกี้หนีโอ้ยรำคาญแต่หมามูนี่ฮะ เต็มมือเต็มตีนอยู่นี่นะ เนี่ยก็เข้าอยู่ต้องมาวุ่นวายแต่ฮะ ค่ะสามีบอกว่าเลทนะคะเราก็จะมาทำ น้ำยำเลยนะคะก็พริกทุบนะคะที่ใส่ไปนะคะ ละลายในนี้นะคะที่จริงมันก็ต้องคั้นน้ำมะนาวเสร็จเรียบร้อยนะคะแต่เราก็จะมาบีบสดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูซิเต็มเลยค่ะ โอเคค่ะขอตัวไปบีบคั้นมะนาวก่อนบีบมะนาวก่อนค่ะต่อไปนะคะไม่ลงไม่รอแล้วค่ะสามีนะคะพี่พิมก็จะใส่น้ำยำเลยนะจ๊ะ เน้นแบบเจิ่งค่ะกลัวมันเผ็ดนะคะคนนี้ก็ นี่ขอแบบเจิ่งนะคะแบบว่าน้ำท่วมทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆค่ะใครทำยำไม่เป็นก็แขวนคอใต้ต้นมะเขือเปราะ โอ้มีนะคะพี่ค่ะหนูไปจริงๆนะอ๋อรอเลยนะจ๊ะน้ำปลาเลยค่ะ เลทเกิน 4:30เราก็จะทานนะคะเราจะไม่รอนะคะตรงนี้เพราะอาหารที่ฉันจะเสียรสชาตินะคะ น้ำลายแตกค่ะเห็นไหมวุ้นเส้นมันก็จะจากที่มันแห้งๆใช่ไหมมันก็จะได้ที่เข้าใจไหมคะตรงนี้ สูตรใครก็สูตรนั้น อย่างแรกก็ แตะแล้วก็ชิม แซ่บ เจ้าหลับส้มนะเจ้าผักกับมาแต่งกับผัก ใบสะระแหน่ยำวุ้นเส้นเจ้าก็น้ำที่ใส่ไปน้ำมันก็เจิงๆเบาๆอีน่ะ ซีดๆอย่างนี้แต่เผ็ดนะคะเพราะทุบพริกทำน้ำยำแทนนะคะ แซ่บ ต่อไปนะคะไม่รอแล้วค่ะสามีค่ะ นางกำลังมาค่ะใกล้ถึงแล้ว ก็มาโซยยำก่อนเลยนะคะ ขอวุ้นเส้นนะคะเพราะว่าชอบมาก นี่ ก็นี่ก็แปลกเนาะขอบ่นหน่อยนะ ไม่ชอบไม่อยากดูมันเด้งแต่มึงก็รู้หมดว่ากูพูดหาอะไรอีควายมึงเอ้ยนี่ขนาดไม่ชอบนะถ้าชอบขนาดไหน แซ่บๆอร่อยค่ะ เดี๋ยววันศุกร์นี้จะไปทานบุฟเฟ่นะคะที่เปิดใหม่เมื่อวานที่พิมพ์ไปค่ะกลางคืนเขาจะมีขาปูเขาจะมีหอยนางรมด้วยเห็นเพื่อนพี่ไปมาเขารีวิวมาบอกว่า โอ้โหหอยนางรมใหญ่มากขาปูนึ่งก็อร่อยแล้วก็มี lobster ให้ด้วยค่ะวันศุกร์เสาร์ ไปด้วยกันไหม พิกัดสปริงฟิลด์ค่ะมิสซูรี USA ต่อไปนะคะลาบ มาละตลาดเปิดละ หมาจะเห่าไหมเอา เห่า ไปไป พ่อมึงมาละห้ามไม่ได้แล้วตอนเนี้ยคงจะเห่ากันนำ5ตัวค่ะ โอเคค่ะ love you guys ค่ะ บ๊ายบาย